รีวิวค่าพลังโอลิเวอร์ Kahn ทาวตันรวม booster 100นาการที่ 105 แต่ว่าเราสามารถทำตัน 106 ได้นะครับ โอ้โห เป็นผู้รักษาประตูที่ค่าพลังสูงที่สุดในตัวเกมณชั่วโมงนี้แล้วนะฮะ ก็ค่าพลังเกมรับ 5 ด้านเนี่ย โอ้โห อย่างสวยนะครับ awareness นี่ล้นร้อยเลยนะครับ feel แบบนึกว่าบุฟฟอนเลยนะหนำซ้ำเนี่ยมีการกระโดดอยู่ระดับ 90 นะครับ kicking power กับความแข็งแกร่งเนี่ยก็สูงนะครับ โอ้โห เป็นประตูที่ค่าพลังสวยมากๆ นี่นะผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าที่มาเมื่อต้นภาคให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะเห็นได้ว่าอ่ะผมวัดกันที่ค่าพลังผู้รักษาประตูเลยเนาะร่างใหม่เนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับในเรื่องของ catching กับ parrying เนี่ยร่างเก่ามันจะยังอยู่แค่ 80 กว่าๆนะแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยก็ auto เลยคือ 90 กว่านะครับค่าพลังโดยภาพรวมนะถ้าเลือกใช้ 1 ร่างเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ายังไงยังไงร่างใหม่ก็ต้องดีกว่า มานี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับบุฟฟอนนะครับจากแพ็ควันจันทร์นี้นะผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยจัดแพ็ควันจันทร์น่าจะได้นะบุฟฟอนไปแล้วใช่ไหมครับบางคนก็หูถ้าดูจากแค่บวกสีเขียวเนาะจะเป็นโอลิเวอร์ Kahn นะครับที่ดูดีกว่านะแต่ว่าถ้าวัดกันแค่ด้านผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับบุฟฟอนจะดีกว่านะมี catching parrying และก็ deflect ดีกว่านะครับแล้วก็มี awareness เนี่ยเท่ากันเลยนะครับแต่ว่า range เนี่ยจะเป็นโอลิเวอร์ Kahn ที่ดีกว่านะครับแล้วก็การกระโดดความแข็งแกร่งอะไรพวกนี้นะครับการเตะเนี่ยจะเป็นโอลิเวอร์ Kahn ดีกว่าโดยส่วนตัวนะครับผมว่าก็แอบพูดยากนะว่าใครจะเหนียวกว่ากันนะครับในการใช้งานจริงเพราะว่าค่าพลังเนี่ยผมว่าปรับไปปรับมามันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากสำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของโอลิเวอร์ Kahn นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 106 นะครับในส่วนของ booster เนี่ยแน่นอนนะถ้าเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยคือเราสามารถ boost ได้นะครับไม่กี่อันหรอกนะก็เป็น boost ที่เหมาะสมอย่างพวก boost saving นะ boost goalkeeping แต่นี่ผมขอเป็น saving ไปแล้วกันนะจะได้แตกต่างจาก boost เม็ดแรกนะครับคือจะ boost goalkeeping ก็ได้นะมันไม่มีปัญหานะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดอยากจะได้ 106 นะครับเราก็ต้องใช้ลงทีมเราใช้กับ boost โค้ดนะเป็น boost โค้ด AC นะครับถ้าแบบเนี้ยลงทีมเรียบร้อยได้ 106 นะครับก็จะค่าพลังสวยนะ ถ้าเกิดอยากจะปรับเปลี่ยนค่าพลังด้วย ยังปรับได้นะผมสามารถเราสามารถลดค่าพลังใน GK 1 ลงได้นะอย่างเงี้ยสมมุติลดลง 2 แต้มเลยก็ได้นะเอา GK 1 ไปเพิ่มให้กับ GK 3 แบบนี้นะครับให้กลายเป็น 10 แบบเนี้ยก็ได้นะยังได้ 106 เหมือนเดิมหรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะเพิ่ม GK 3ต้องไปเพิ่ม GK 2 แบบเนี้ยก็ได้นะครับมันก็ยังได้ 106นั่นไหนผมลองปรับอีกนิดนึงดินะครับอ่ะถ้าแบบนี้ก็ 106 นะจะกระจายกระจายแบบนี้ก็ได้นะทำให้ค่าพลังในส่วนอื่นนะใน GK อื่นๆ อย่างพวก GK 2นะ GK 3 แบบเนี้ยมันดีขึ้นนะครับสำหรับโอลิเวอร์ Kahn นะครับถ้าถามผมว่าน่าใช้ไหมผมบอกเลยว่าน่าใช้นะเป็นประตูที่ไม่ว่าจะมาเวอร์ชันไหนเนี่ยก็มักจะเป็นตัวแบบว่าผู้นำนะครับก็คือ overall เนี่ยมักจะมาสุดกว่าเขาแน่นอนนะคือถ้าเกิดโอลิเวอร์ Kahn 106 มา ผมเชื่อได้ว่าตัวต่อๆจากเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีประตู 106 ตามมาแน่นอน แต่ว่าณชั่วโมงนี้โอลิเวอร์ Kahn สูงที่สุด บางคนใช้ Kahn บอกว่าเหนียวเอ้ยบางคนใช้เหนียวนะบางคนใช้บอกว่ารั่วนะครับมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้พูดยากนะว่าใครจะเหนียวนะใครจะรั่วนะแต่บางคนบอกว่ารั่วนะผมเองก็ไม่รู้นะแน่นอนว่าต้องวัดจากประสบการณ์การใช้งานจริงของเพื่อนๆแล้วแหละครับ